ฮ้อนๆเลยพี่น้อง อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับช่องเด่นชัยชาแนลอีกเช่นเคยครับมื้อนี้พาน้องมาเยี่ยมเยียนนะพี่น้อง น้องมาเยี่ยมเยียนช่องผมเนาะส่วนช่องของน้องผมก็สิติด อันผู้ใดจะไปติดตามกดเบิ่งก็ฝากไปอยู่ใต้ลิงก์คลิปเด้อพี่น้องไปกดเบิ่งเด้อพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ต้มขมพี่น้องต้มขมๆเลยเครื่องในงัว อันนี้ก็จะเป็น ซอยจุ จุแบบเนื้อพี่น้อง เป็นเนื้องัวแล้วก็สะใบายนางอันนี้ก็กุ้งลวกครับ นี่ครับพี่น้องพริกเข้าอันนี้เป็น แจ่วบีขมๆ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้กับลูกโดดกับกระเทียมผักก็มีตามที่เห็นนะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้มีข้าวเหนียวคนละห่อพี่น้องซื้อมา มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะ มาแซ่บๆเลย
มามา
มา
อืม <coughs> มาครับมาครับ
แซ่บบ่
แซ่บดี
อืม ฮ้อนๆเลยพี่น้อง อืม
อืม
ขมอำลำ
สองตัน นี่
อื้อหือ
อืม ครับต้มขม
อืม อืม
อืม
เจอลูกโดนลูกโดดไป สะอื้นเลยสบายนักครับโอ้บรรยากาศร้อนๆพี่น้องฮ้อนเอาคือฝนสิตกนะครับอืมขมอำลำอืมนานๆกินเทื่อพี่น้องแซ่บอยู่เนาะเนื้อแตกเนื้อแตนพี่น้องโอ้ยสดสดแซ่บมันน้องมันก็เฮ็ดช่องอีกช่องหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวผมฝากไว้ใต้ลิงก์เนาะพี่น้องไปกดเบิ่งเด้ออืม
โอ้ไป
มันหากุ้งสะดุ้ง
โอ้เผ็ดเผ็ดแต่แซ่บ
เผ็ดเผ็ดเจอลูกโดด
ครับช่วยช่วย
ว้าผักกาดผักกาดพันเนื้อผมสดก่อนเขาเขาเบิดแล้วพี่น้องสองห่อคนละห่อเน้นๆนะ อืม โอ้แซ่บพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ จุเนื้อจุสะใบายนางแล้วก็ต้มขมของเรา กับพริกแซ่บๆขมๆเอาสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่องเด่นชัยชาแนลนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง มาสำหรับมื้อนี้ ก็ขอฝากช่องของน้องเขาครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ละแต่น้องเขายังไม่ได้ตั้งชื่อช่องเนาะครับพี่น้องเนาะก็ฝากในเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเข้าไปกดเบิ่งใต้ลิงก์ครับพี่น้องแล้วกดเข้าไปก็จะเจอช่องของน้องเขาครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ช่องเด่นชัยชาแนลกับน้องก็ ขอตัวลาก่อนพี่น้องเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้ามาแซ่บๆนำกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ